อันยัง ใช่เพราะพ่อหนูทำอาชีพ ไม่ใช่เบเกอรี่ <laughs> จิวเวลรี่ ถูกหรือเปล่าถูก เหมือนมีคนเคยถามว่าแบบคุณพ่อทำอาชีพอะไรคะแล้วหนูก็ตอบไปว่าเบเกอรี่ค่ะแล้วหนูกลับบ้านแล้วหนูก็มาเล่าให้พ่อฟังว่าแบบ หนูตอบไปอย่างนี้นะอะไรเงี้ย แล้วพ่อหนูก็แบบตกใจบอกว่ามันไม่ใช่เบเกอรี่มันคือจิวเวลรี่ ใช่พ่อทำเกี่ยวกับจิวเวลรี่แบบทำแหวนทำสร้อยคอทำทองแบบทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วพ่อก็ชอบทำสร้อยให้ แต่กว่าพ่อจะทำให้ต้องขอล่วงหน้า ซึ่งมันใช้เวลานานมากกว่าพ่อจะทำให้เพราะพ่อขี้ลืม cast เกมต้องดูอีกทีนะคะว่าจะลงตอนไหน เพราะว่าเหมือนเดือนนี้มันหมดไปแล้วหมดสิวันที่30แล้ว จริงเหรอสนุกไหมทุกคนหนู cast เกมสนุกไหมหนูคิดว่าแบบหนูจะ cast ได้แบบมันไม่ค่อยแบบมีอะไรแบบมันจะน่าเบื่อแต่ว่ามันก็สนุกนะเพราะหนูแบบแต่เวลาหนูเป็นคนที่แบบตั้งสติเวลาจะทำอะไรหนูจะจริงจังมากหนูแบบ จะอ้าปากค้างอย่างเงี้ย โอเค งั้นหนูจะ cast ละกันแต่หนูต้องแบบเปิดอะไรให้เป็นก่อนหนูจะได้ไม่รบกวนพี่ๆคนอื่น หนูต้องฝึกทำให้เป็นก่อนหนูจะได้ cast อย่างเชี่ยวชาญจะได้เป็นเจ้าของร้านเกมคนใหม่ หนูเคยไป cast กับพี่เจเจแล้วตอนนั้นหนูตกใจไงพี่เจเจกรี๊ดดังมากทุกคนแล้วแบบมันเมื่อไหร่ที่พี่เจเจจะแบบ cast เกมใช่ไหมหนูกลับหอมา แบบหนูเลิกซ้อมเต้นเสร็จอะหนูออกห้องซ้อมมา พี่หนูก็ได้ยินเสียงกรี๊ดทุกคนกรี๊ดดังมากในหออะแบบกรี๊ดดังมากๆเลยอะมันกรี๊ดแบบดังออกมาข้างนอกเลยอะหนูก็พอเดาได้ว่าเป็นใคร ไม่ แต่ถ้าหนูเล่นเกมอะไรที่มันเป็นอย่างนั้นหนูก็น่าจะเสียงดังเหมือนกัน เสียงดังเหมือนกันแบบเสียงดังเลย